นต้องเต้นเลยเนี่ยเต้นเลย
โอ้เต้นเต้นอ่ะพี่เต้นได้แต่พี่ไม่ได้เต้นอย่างน่ารักอย่างน้องไง
Yes.
อุ้ยหนูเห็นพี่พิมพ์เต้นน่ารักมาก
หน้าฮ้านนะเหรอ
โอ้ยใช่น่ารัก
อ๋อ
เหมือนน่ารัก
ของพลอยคือน่ารักของพิมพ์คือหน้าฮ้านโอเคป่ะ
ไม่
Đấy, mọi người để avatar đi.
พี่พิมพ์เราเต้นแบบไม่สนใจใครเลยไหมคะแบบไม่ต้องมองคะแนนเลยค่ะ
Đấy, cứu cô Tuyết.
Đang ở đây.
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเพลง
พี่พิมพ์แบบขอเพลงแบบแดนๆเลย
เพลงแดนแดนเหรอ
แบบ
โอเค
แบบพี่เพชร
แดน
เต้นเลยทีเนี้ย
เดินเต้นเลยเหรอ อ่ะ มา
Anh trai của
Let's go.
đang ở đây.
โคตรซิ่งรู้จักอะสำเร็จแพ้น้องว่าใจอะกลางตดอย่าเกะกะหลบซามูไรไงไอสัตว์โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริง ๆ อยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่ง
Tôi tin bạn
โคตรซิ่งไม่รู้จริง ๆ อยู่นิ่งไม่ได้โคตร วิ่ง
Tôi tin bạn sẽ làm được.
โคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริง ๆ อยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอด
Chúng ta đang gặp nguy hiểm.
ไฟพื้นฟ้าผู้ว่าแวบแวบเฮ้ย
Roses, roses, guys, roses.
ใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดน
Roses, roses, roses.
แล้วยืนมองบนเงยหน้าสู่แสงแสงเดินหน้าตึงเป็นแก๊งแก๊งมีตัวเปิดตัวแทงแทงเต็มกระเป๋าเลยแบงแบงปล่อยคืนนี้แบบ bad bad เดินเต็มลำอย่างแรง
ไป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 ทุกคน Speed challenge speed challenge
challenge
speed challenge ไป
ซิ่ง
Double.
สำเร็จแพ้น้องเข้าใจอะ
Rồi, double,
จะเกะกะหลบซามูไรไงไอสัตว์โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
พี่พีค่ะ
โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริง ๆ อยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง
พี่พี่คะช่วยพี่พิมพ์ได้นะคะ
โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งวิ่งวิ่งโคตรซิ่งซิ่งซิ่ง
โอ้ขอบคุณค่ะ
บอดี้เย็นเจี๊ยบวิ่งวิ่งวิ่งโคตรซิ่งซิ่งซิ่งโคตรวิ่งวิ่งวิ่งบอดี้เย็นเจี๊ยบวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดนาฬิกาปลุกเสียงดังแกล้งฝืนทำงานอย่างน้ำเงินแสนเลี้ยงลูกเมียเลี้ยงมัมเลี้ยงแดดชีวิตวัยรุ่นแม้มันข้นแค้นเกเรได้ต้องมีแบบแผนเฮียได้ดีนี่แหละคือแชมป์ขอให้ร่ำรวยใส่ทองเต็มแขนแขน
Chúng ta đã thắng hai game rồi.
แทงเต็มกระเป๋าเลยแบงแบงปล่อยคืนนี้แบบ
我们已经赢了两场
พี่คะช่วยพี่พิมพ์ได้นะคะช่วยหนูได้นะคะตอนนี้
Dua pertandingan.
โคตรซิ่งรู้จักอะสำเร็จแพ้น้องเข้าใจอะกลางตดอย่าเกะกะ
ขอบคุณพี่เพชร
โอ้โหคือเอาให้มิดหลอดอ่ะ
มิดหลอด
Gì đấy?
พี่เพชรโอ้มาแล้ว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 พี่เพชรพี่เพชรขอบ
ไปสองห้องเลยว้าว
พี่แพทขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เพชรขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ